เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะเข้าไปรีวิวข้างใน เอ่ออะไรแต่งของเสี่ยจูหน่อยนะครับ คลิปที่แล้วเรารีวิวฝั่งนู้นครับ ราคารถดงรถดำนะครับเดี๋ยวเรา มาดูข้างในกันหน่อยนะเขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ จาก อู้ แต่ก่อนนี่บอกเลยตรงนี้ไม่ใช่แบบนี้นะครับ คือก็สร้างใหม่แบบอู้ดูอลังการงานสร้างมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
ครับ
ขายน้ำมันเครื่องด้วยเหรอเสี่ยจู
ขายทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ขายทุกอย่างครับ
โอ้
ขายทุกอย่างบ่ขายแต่แม่เฒ่ากับเสาเฮียนครับ
ครับ เนี่ย ดูนี่ไฟอะไร
ดูมอนิเตอร์ครับดูมอนิเตอร์
ไฟดูเหรอ แท้ไหมนี่
แท้ของแท้นี่ของเก่านอกเลย
โอ้ ดู ดูข้างในหน่อย
เข้าไปดูเลยเข้าไปดูเลย
โอ้
ปิดฝาน้ำก่อนเปิดมากินเนี่ยผมเปิดไว้ให้แล้ว
เอาเหรอ
ครับ
เพิ่งกินมาเมื่อกี้เอง เป็นไงขายดีไหมช่วงนี้
นอนขายครับ
เอ้ยนอนขายเลยเหรอ
ครับ <laughs> นอนขาย
<laughs> แต่ก่อนนี่เดินขายจนวุ่นเลย
เออ
โอ้
แต่ก่อนเดินเดินวุ่นเลยทุกวันนี้นอนขาย
ดู <laughs> โอ้ยอะไรเยอะมากครับดู วันนั้นจะมาซื้ออะไรอยู่นี่เอง เสี่ยจูไปไหนไม่รู้
มอเตอร์ไซค์ผมไปธุระมั้ง
ไปเที่ยวหรือเปล่า
ไปเที่ยวไปเที่ยว
โอ้ ก็เลยไม่ได้ซื้อเลยวันนั้นจะซื้ออะไรดีป่ะวันนี้ ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วแต่เรารีวิวเอาดีกว่านะ มีทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์แต่ง
ครับ
สิบลงสิบล้ออะไร
ส่งมา
ใส่
ส่งมายัง โอเคโอเคโอเค
พวก อะไรชิ้นส่วนต่างๆรถ มีหมดนะครับที่นี่ โอ้ ยอดเลย ไปถึงข้างหลังนู่นเลยเหรอ
อยู่ข้างหลังครับ
ว้า นี่ โอ้ มีเป็นล็อกเป็นล็อก แต่ก่อนมานี่ลูกค้าเพียบเลยนะเดินเข้าร้านเนาะ
ตอนนี้
ช่วงนี้มันเงียบเหรอ ฮะ
นะ
ช่วงนี้มันฝนตกด้วยเนาะ
เงียบคนก็เงียบไม่มีงานกันแล้วก็
หน้าฝนด้วย อืม
ไม่มีเงิน <laughs> เออไม่มีงานก็ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินซื้อ อืมดูอะ ใครที่หาอยู่ก็อันนี้ส่งไหม ฮะ
ส่งส่ง
สั่งทางเพจได้ใช่ไหม
สั่งเพจโทรมาสั่งก็ได้
เออ
ตอบบ้างไม่ตอบบ้างบางครั้งคราว
เออตอบบ้าง ตอบเขาหน่อย
ไม่ค่อยว่าง
นี่
ซ่อมรถซ่อมรถ
ช่วงนี้เขาฮิตแนวไหนกันแต่งรถนี่ หรือว่า
ตรงนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนชอบอืมผสมผสาน
ผสมผสานกันไป ขากระจงกระจกนี่เพียบ
แต่ตรงนี้ก็ยังมาตรฐานอยู่ขาเลดขาอะไร
ขาเลดยังยังขายดีไหมขาเลด
ขาขายครับแต่เดินโกเดินอะไรไม่ค่อยได้ใส่กันแล้วว่ามันสั่นอืม
เดโกะ พวก
เลิกเล่นแล้ว
ยุ่นนี่ ฮะ อืม อ๋อ
อันนั้นเอาไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะ
ไหนน้อย
นี่ นู่นยาวอีกนู่น อู้ดูท่อยงท่อยาง นี่ กันชง กระจังหน้า มีทุกอย่างนะครับที่นี่ อู้นู่น ยาวไปข้างหลังอีกเด้ สุดยอดเลยเสี่ยจู จากแต่ก่อนร้านเล็กๆเองนะ ภายในไม่กี่ปี โอ้ร้านนี่เติบโต ข้างหลัง
รุ่นไหนเนี่ย
แก้ม อะไร เจยนะครับ โอ้ใหญ่มากครับดูโกดัง ส่งถึงที่เลย
พวกนี้ก็จะเป็นพวกแก้ม แก้มปังตอ
อืม
ครับ มามามาใครอยากได้อะไรก็เอามาเลือกยังไม่ได้เอาไปข้างนอกเลย
เนี่ย
พวก เก่าๆก็จะไปกองโกดังอยู่
โอ้
พวกเก่าๆพวกเหลือเหลือเศษ
มีข้างหลังอีกนี่ เนี่ยข้างหลังนี่ของใครนี่
ต่อน้ำก็ต่ออยู่นี่แหละ
อ๋อต่อดำอยู่ตรงนี้เหรอ
ครับต่อน้ำทางกระซี
อยู่ข้างหลังนี่นะ
ครับ
อ๋อ ไม่เคยเดินมาข้างหลังเลยเนี่ย นี่ โอ้นี่ชาย ชายล่างนี่
จับชายล่าง
มีของ
ไหน
เดก้าไหม
เดก้า
แต่ผมจะเอาไปยังไงวะ
ใส่ได้ผ่านนะเดก้าก็จะเป็นตัวนี้
หืม
เอาเป็นโครเมียมหรือธรรมดา
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเอารถกระบะมาเอา
เออนี่มีครบหมดเลย
โอ้นี่ชายล่างนี่มีหมดเลยตัวเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าของเดก้าประมาณพันพันสอง
พันสองนี่นี่เดก้าเหรอ
อันนั้นอันนั้น สาม เอ็ม
สามเอ็มไหนเดก้าล่ะ
นี่เดก้า
นี่
อืมเดก้าจะมีสองเกตสามยี่
อ๋อ
สองเกตจะเล็กสามยี่มันจะมียิ้มต่อไปอีก
เฮ้ยสามยี่น่าจะ น่าจะดีกว่า
อืม
มันใหญ่กว่า
สิบล้อบอกเทเลอร์
ก็หัวเดก้านะ ผมมีแต่กันชนไง
รถดินบอก
ไม่สิบล้อที่ผมทำไว้อยู่อ่ะ
เทเลอร์
มันยังไม่มีชายล่าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ต่ำนะ
อืม
พอดีแหละสวย
ใช่ บันดงบันไดมัน เพียบ
พวกอะไรเก่าๆเดี๋ยวเอาไปรอแจกรอแถม
ของแถมป่ะนี่
ของแจกของแถมแต่ยังไม่ได้ค้นออกไป
อ๋ออันนี้ของแบบโละแล้วใช่ไหมนี่
ของโล
อืม
สิบบาทยี่สิบสามสิบบาทขายหมดแหละ
เหรอ
เออ
โอ้
ยังไม่ได้ค้นออกไปเลย
โอ้นี่ราวราวบน ราวบนนี่ก็รถก็มีหลายรุ่น
หลายรุ่น
อืม
ทุกเกือบทุกรุ่น
มีทุกรุ่นไหมนี่
พอเกือบทุกรุ่น
อืม โอ้เยอะจัดนี่ราวฟงราวไฟก็มีนะ สำเร็จนะครับ
Second hand ก็มี
ฮะ
ของ ของใหม่ไม่ได้ใช้ก็มีหนูขึ้นเต็มจำรุ่นไม่ได้แล้ว
เออ เก่าญี่ปุ่นมีไหม
แล้วญี่ปุ่นส่วนมากจะเป็นบันไดข้างของเมกา
อืม อันนี้ก็กันชนเหรอ
ตัวกันชน
กันชนอะไรพวกนี้
มีทุกรุ่น
มีทุกรุ่นเลย
ครับ
นี่ มีทุกรุ่นนะครับกันชน ใครที่กันชนเสียกันชนพังนะครับก็มาดู ท่อโอ้ เยอะจัด อืม หมดเยอะไหมโกดังแบบนี้
กูดังหมดเท่าไหร่
กี่ล้าน
ล้านหนึ่งวะ
หนึ่งล้าน
เออ
เนี่ย เนี่ยหนึ่งล้าน
ล้านหนึ่ง
เฮ้ย ทำไมมันเหมือนจะถูกแท้หนึ่งล้าน ใหญ่นะนี่ หนึ่งล้านเองเหรอ
ล้านนิดๆนี่แหละ
เหรอ อืม ก็ไม่แพงนะหนึ่งล้านนี่ใหญ่จน อืม โอ้ชนโปรเฟียวะ
โปเกต
โอ้ซูเปอร์เกรดตัวนี้
หลายรุ่น
มาดูเอาครับผมก็ถ่ายดูคร่าวๆแล้วกันนะ
อืม
มันถ่ายไม่หมดอ่ะมันเยอะจัด แต่อยากได้ชายล่างอยู่แต่รถผมใส่ไปไม่ได้หรอก
อืม
มันยาวอ่ะ
อยาก
อืม
เอาไปทำสีหรือไปเอาอะไร
ไหนตัวไหน ทำสีแล้ว ตัวนี้ป่ะสามยี่
อันนี้สองเจ็ดสามยี่มันจะมีต่อลงมานิดนึง
อ๋อ
อยู่แถวๆนี้แต่ไม่รู้มันอยู่หอไหน
อืม นี่ของฮีโน่
ในของ อ่าใช่ตัวต่อกันชนฮิโน่
อืม
ไฮเทค นี่ก็เป็นปลายท่อห้า
ปลายท่อหะก็มี
ท่อห้า
ท่อหะก็มีนี่ ช่วงนี้เขา ยังฮิตอยู่ไหมท่อหะนะ
เหมือนเดิม
ฮะ
ฮิตเหมือนเดิม
ฮิตเหมือนเดิม
อืม
ยังอยากแปรดแปรดเหมือนเดิมป่ะ
ครับ
อืม อ๋อนี่ชายชายล่างเหรอบันไดล่างเหรอ
เออตัวนี้ตัวต่อล่าง
ฮะ
ต่อล่าง
ของอะไร
ตัวนี้น่าจะเป็นของเมกาพวกเมกาพวกวิกเตอร์ตรงนี้ใส่กันได้
อ๋อเมกาเมกาหัวหัวแคป
มันสิบล้อ
ใส่ได้ไหม
สิบล้อดิ
อ๋อสิบล้อเหรอ
อืมหกล้อเราใส่ไม่ได้เราตั้ม
เออเมกามันต่ำเนาะ
อืมพวกนี้เป็นสิบล้อ
อืมสิบล้อ
พวกยางพันยางเก้ายางพัน
มาดู อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ
เอาไปขายลูกน้อง
นี่ อะไรเนี่ยอ๋อไอตัวบันไดเหรอ
มันบันได
บันไดตรง
ขึ้นขึ้นข้างดับ
ขึ้นข้างน้ำนะ นี่บางโคนเลด อันนั้นอะไร นี่
ส่วนท้าย
อ๋อเฟืองท้าย
เออพวกนี้เป็นส่วนท้ายจากก้า
ฮะ
ส่วนท้าย หกแปดสามเก้าเก้าสามเก้ายีสุอิโน่
เอามาเป็นกระป๋องอย่างนี้เลยเอ้ยไม่ไหนเปิดได้ดูหน่อยดิ
อ่าของใช่เปิดให้ดู
มันเป็นยังไงอู้
เขาเรียกว่าของอบังพวกนี้
เหรอ
ของจากก้าไงของดียี่ห้อดีเหรอ
นี่นะ
ดีสุดแล้วในบรรดาเฟืองท้าย
ไม่เปิดดูหน่อยสิ
จากก้าจากก้าใครไม่เคยเจอยี่ห้อจากก้า
อืมมันมาเป็นชุดอย่างนี้เลย
ใช่ของแท้ต้องมาเป็นของครับ
เปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อยเฟืองท้าย ของบังเหรอ
ของบังของบัง
มันมีอะไรมามั่งอยู่ข้างในนี่
มีเดือยสีใบสีกับเดือยหมู
บายสี เดือยหมู
ใช่แล้ว อืมของบังตามมาดีอาบัง
อืม
ที่บังเรา ตัวนี้เป็น เก้าสามเก้าเอฟซี
เก้าสามเก้า
เนี่ย
ไหนดูสิเปิดดูหน่อยสิ
ของพี่บังเขา
โอ้นี่มาเป็นชุดงี้เลยนะแกะดูหน่อย ยกมาดูหน่อยมีอะไรมามั่ง
ของพี่บังเขา
แบบนี้เลย
นี่แหละของพี่บังเขา
บายสีเดือยหมู
ฟันเขานับเป็นเก้าอะ
แต่ไม่มีดอกจอกใช่ไหม
ดอกจอกมันแยกต่างหากอยู่หน้าบ้าน
แยกต่างหาก
นี่นับก็อันนี้เดือนหนึ่งเก้าก็หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
หกเจ็ดแปดเก้า
อืม
อันนี้ก็ยี่ห้าล่องถ้าเป็นรถบ้านเราระดับยี่ห้าล่อง
อืมยี่ห้าร่องยี่ห้าร่องมัน อีสุป่ะ ฮะ
เมกาฮิโน่
ฮีโน่ยี่ห้าล่องใช่ไหม
อืมยี่ห้าล่อง
อีสุล่ะ
อีซูก็ยี่ห้าเหมือนกันมาก็ยี่ห้าเอ้ยไม่ใช่ว่าอีซูกี่ล่องวะ
ใช่เหรอ นะ อีสุ
ไม่เคยนับ
เหรอ อืมอ่ะ นี่มาชุดนี้เลย
อันนี้ก็นี่ นี่คือเดือยมัน
เท่าไหร่นี่
ตัวนี้สามสิบเก้าแล้วก็นับเป็นสามสิบเก้าเลย
ขายยังไงเท่าไหร่นี่
แปดพันครับชุดหนึ่ง
แปดพัน
ราคาถูกที่สุดแล้ว
อืม
ของแท้ด้วย
แปดพันได้
บายสีกับเดือยหมู
บายสีเดือยหมูดอกจอกไม่เกี่ยว
ดอกจอกไม่เกี่ยวดอกจอกอยู่สี่พันห้า
ดอกจอกสี่พันห้า
ครับ
เอออู้
กาก้า
อู้มีหลายเฟืองเลยดูอ่ะ
เกือบทุกเฟือง
<laughs> นี่ใครหาหานะมานี่
ของใหม่มีทั้งถ้าเป็นของเก่ามันจะมีแต่สิบขึ้น
อืม
ของเก่าที่ถอดก็เป็นสิบขึ้น
แปดสามเก้า
แปดสามเก้าเก้าสามเก้า
เก้าสามเก้าอู้แหนบ โอ้ต่อรถอยู่ข้างหลังนี่
ข้างหลัง
นี่ เออทำไมมันเงียบแท้หยุดเหรอ
วันนี้เมื่อวานช่างทำงานเสร็จวันนี้ไปหยุด
อืม เหมากันเลยวะ
เหมาให้ช่างเขาเหมา แล้วก็มาดู
จุยนะคะ อันนี้อะไรแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ครับ
เออ มีทุกอย่างอะ มาตะนงมาตะนี่ ปะ
นี่ก็จะเป็นคอมแอร์เก่านอก
มีคอมแอร์เก่านอกด้วย
พวกปั๊มพวกเทอร์โบ พวกสวิตช์กุญแจสวิตช์คันโยก
อืม โอ้
ใครเสียก็มาได้เลยเทอร์โบปั๊มโซล่ามีครบหมด
อืม
หม้อน้ำ
ไหน
หม้อน้ำก็มีทุกรุ่น
หม้อน้ำมีทุกรุ่น
ท่อยางก็มีทุกรุ่น
อืม
ท่อยางใครอยากไม่อยากให้มันนั่นก็ตัวนี้เป็น
อ๋อนี่อะไรเนี่ย
ร้อยเก้าห้า
อันนี้ของสำเร็จเหรอ
ท่ออากาศ
ฮะ
ใช่
ท่ออากาศสำเร็จเหรอ
ทำมาใหม่แต่เลท
อีสุอะไรเนี่ยร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้า เดก้าล็อกกี้
อ๋อ
อืมอันนี้ เจ โอ ห้า ดี
อันนี้ จี โอ ห้า ดี
อ่าเขามาเร็ว เจ โอ ห้า ดี ครับ
อ๋อทำมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใครขาด ครับไม่ต้องไปซื้อเก่านอกก็ประมาณ สามพันห้า
ยาเท่าไหร่เนี่ยอันนี้
อันนี้ก็ขายอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับชุดหนึ่ง
สองพันห้า
อ่า นี่ก็เป็น
อ๋อ
ซี เอส เค ครับ
ซี เอส เค
อืม ซี เอสเค
อู้ อันนี้มันต่อมาจากอะไรนะ
กรองอากาศเข้าไอดี
ตัวนี้ กรองอากาศเข้า ไอ ดี ใช่ไหม
เอ้ยเข้าเทอร์โบเข้าเทอร์โบ
เอ้ยเข้าเทอร์โบ
ใช่ นี่แหละตัวขาดทำให้เครื่องพัง
โอ้ โอ้มีสำเร็จเลย
สำเร็จสำเร็จ
นี่ มีทุกรุ่นไหมนี่
ก็สั่งได้ทุกรุ่นหลักๆก็ประมาณนี้แหละสามรุ่นสี่รุ่นหลักๆครับ
สั่งได้ อืมก็ใช้กันประมาณนั้นเนาะ อืม วันนี้ก็เดินทัวร์ อาซายังฮิตอยู่ไหมนี่
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิม
<laughs> สวยเหมือนเดิม ปิดนงปิดน่อง ป้ายทะเบียน คอออน โอ้นี่พัดลมของอะไรนี่ ฮะ
เมกา
เมกาเหรอ
มีทุกรุ่นครับ
อืมพัดลมแอร์
ข้างล่างพัดลมตู้แอร์
อืม โอ้เดินดูไม่หมดหรอกไฟนี่ อืม ประมาณนี้ครับ โอ้พัดลม เปิดแอร์ไปเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจู
แค่นี้ค่าไฟไม่ไหวแล้ว
นี่ อันนี้รถใครนี่อยู่ข้างหน้านี่
นะครับ
เนี่ยรถลูกค้าเหรอ
คุณลูกค้ามา remap
มา remap
ครับ
อืมเนี่ยทุกวันนี้ remap ราคาเท่าไหร่นะ
ผมทำอยู่ห้าพันครับ
ห้าพัน ทุกรุ่น
ทุกรุ่นทุกรุ่นรถ รถอ่าทุกรุ่น
ทุกรุ่นเลยห้าพัน
ห้าพัน
รับนอกสถานที่ไหมหรือว่า
นอกสถานที่ก็ราคาก็
ขึ้นไปอีก
แล้วแต่ตกลงกัน
เออ
แต่แต่แต่ห้าพันต้องมาที่ร้าน
ห้าพันต้องมาที่ร้านเนาะ
เปลี่ยนกรองโซล่า ดี อาร์ ให้
อ๋อเป็นกองโซล่าให้อีก
remap ให้ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็อุด อี จี อาร์
ครับ
ห้าพัน
ห้าพัน
อืม
เริ่มต้นที่ห้าพัน
เริ่มต้นที่ห้าพันอยากได้มีกี่ step
ทำได้ตลอด
ได้หมด
ได้หมด
อืมจะเอาแบบ
เอาแบบไหนได้หมด
หนักๆควันท่วมๆจัดให้
ครับ วันท่วมมาลดได้
เออ
remap ครั้งหนึ่งใช้ได้ตลอดชีพ
เหรอ
ทำได้ตลอดชีพ
<laughs> อ๋อ ผมกลับก่อนเสี่ยจู
โอเคครับโอเคเดินทางปลอดภัยไม่ใช่เมียคิดถึงแล้วบอกมาหลายวันแล้วเออ
ครับ โอ้ย มาตั้งสามวันแล้ว ตอนนั้นก็ยางระเบิดตรงนั้นได้เสี่ยจูไปช่วยต้องขอบคุณเสี่ยจูด้วย
ครับ
อืม ถ้าไม่ได้เสี่ยจูก็ ไม่ได้กลับบ้านนอนอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs>
นอนกินข้าวริว
เออ ฮะ นี่ อูไหนนี่คันนี้
โอ้ ดูเป็นแอปหรือเปล่าไอ้ไง
ทางแอด อันนั้นอูปัญญา ไม่ได้ไปด้วยนะ เย็นแล้วกลับบ้านก่อน แล้วแต่ชอบนะครับ เจอกันใหม่นะครับ กลับบ้านก่อนเด้อ
ครับผมครับ
อันนี้ ไหนฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์จอดอยู่นู่น
อ๋ออันนี้อะไรนะ ผาดผาดอะไร
เอาผาดเอาผาด
เอาผาด
เออ
กี่ล้านนะ
ตอนนี้สี่ล้านกว่า
สี่ล้านอู้ ทำไง จะมีเงินซื้อเหมือนเสี่ยจูอะ
ยืมเขาไม่ชี้
<laughs> ยืมเขาอ่ะ
ยืมเขายืมเขา
ไปยังเซออนนะ
ตอนน่าจะอยู่นี่แหละแกมาถึงหัวรถ
โอ้ เออ
คุณเด็กไก่เบิ้ลใส่แล้ว
อันนี้ไปตัดมาอยู่ไหนนี่
นี่อูผู้ใหญ่แปะ
อ๋อผู้ใหญ่แปะ
ครับ
อ๋อแกมีเครื่องตัดแล้วนะ
นี่มีมีมาสั่งได้อะไรแบบไหน
อ๋อผู้ใหญ่แปะ ลงเครื่องเลเซอร์แล้ว
ลงแล้ว
เสี่ยจูไม่ลงบ่
ทำหลายอย่างแล้ว
เออแค่นี้ก็
ให้เด็กรุ่นใหม่เขาทำบ้าง
แค่นี้ก็เอาเงินไปเก็บไหนหรอก
<laughs> ทำหลายอย่างแล้ว
ไม่มีไม่มีที่จะเก็บเงินแล้ว
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
ครับ
เอาเวลาไปพักผ่อนมั่งไปเที่ยว
หาเที่ยว <laughs> ช่วงนี้
อืมบินไปต่างประเทศไหม
นะ
ไปต่างประเทศไหม
ก็ตอนสงกรานต์ก็ไปเวียดนาม
ไปเวียดนาม
อืมตอนสงกรานต์ไปเวียดนาม
เป็นไงมั่ง
เอ้ยสุดยอดแล้วสนุกสนุก
เหรอ
น่าไปเที่ยว
อืม
แต่ก็สู้บ้านเราไม่ได้หรอก
บ่
หมดไม่เยอะเวียดนามก็หมดไม่เยอะ
อืม
เที่ยวบ้านเราหมดเยอะกว่า
อ่ะ เที่ยวบ้านเราหมดเยอะกว่า เที่ยวเวียดนามหมดไม่ค่อยเยอะเหรอ
ถ้าไปแถว ถ้าไปแถวสมุยนี่เรียบร้อยเลย
อืม
สมุยภูเก็ตนี่หมดเยอะกว่าอีก
เนาะ
ครับ
ของแพงเนาะแถวทะเลนะ
บ้านเราถูก
อืม
ถูกแต่แถวอีสานนี่แหละ
แถวอีสานนี่ของไม่ค่อยแพง
ไม่แพงไม่แพง
อืมมาดู ผมไปก่อนเด้อ
ครับผมครับอ่ะโอเคครับ
จะไปก็ไม่ได้ไปสักที
ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับผม
งานบุญมีอีกไหม
<laughs> ไม่รู้เลยไม่ได้จัดเลย <laughs> ไม่มีใครมีเวลาเลย
<laughs> เออเนาะโอเคโอเค
ครับครับ
เจอกันใหม่นะนี่บ๊ายบายกับเจ้า แปด ซี นะครับสีสวยมาก มาคุยราคาเอานะครับ ราคาก็มันไม่แน่นอนอ่ะแล้วแต่คุยได้นะครับแล้วแต่ใครปาก เอ่อเขาเรียกอะไรปากแบบ คุยถูกคอกับเจ้าของอู่ก็จะได้ราคาถูก เออนะครับ นี่ ผมไปแล้วบ๊ายบายครับ